สวัสดีครับผม วันนี้จะพาไปดูคุณยายแกะหมากนะครับ พอดีแกได้เครื่องมาใหม่ แล้วก็ให้แกลองทำให้ดูนะครับ ดูแล้วง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับ เมื่อก่อนก็จะใช้มีดสนาแกะ
นำไป
เดี๋ยวนี้ก็ช่วยเบาแรงได้เยอะเลย อันไหนที่ติดนิดๆหน่อยๆเราก็เอามีดสนา ปาดๆออกก็ได้แล้ว
เยี่ยม จาก
คนเฒ่าคนแก่ก็ทำได้นะครับ
เรา ไทย
มันช่วยเบาแรงเยอะเลยนะครับ แค่วางแล้วก็หมุน จากนั้นก็ แกะ เอาเม็ดออกมาได้เลยนะครับง่ายดี
ต้มบะเฮจะตุกเลยนะตอนนาเวียงโตที่ฮา
ง่ายๆเลยนะครับ เครื่องนี้ก็ประมาณ660 บาท ค่าจัดส่งอีก75 บาทนะครับ ที่สั่งซื้อมา ง่ายดีนะ อันนี้ให้น้องลองทำดู จากที่ไม่เคยทำก็ อย่างง่ายเลยนะครับ
เอาไม่คำนึกนึกตัวนี้บ่จะถึงขึ้นคำ ที่ปะที่ปะ ถ้าจำลก
เอาหมากวาง
การไกลจำลกโอละ
แล้วก็กดนิดนึงนะครับแล้วก็หมุน แค่นี้ก็ได้แล้วครับ
อาจจะผ่านมาถึง
ง่ายๆเลย
สิ่งลกที่ จำไม่ขาดบ่ถึงลกเด้ เริ่มจาก
วันหนึ่งก็
เริ่มชวนมันอยู่
สามารถ แกะหมากได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันช่วย
เรา อ้อยโอ้ลกกันดี
เบาแรงไปเยอะเลย
ตกมารอย ถ้าอีน่า
อันนี้หมากของเรานะครับ พอดียืมเครื่องของคุณยายมา หมากเราตากริมหนองหน้าสวนหมากของเราครับ ก็ แดดดีทั้งวันเลย น่าจะแห้งไวอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา มาลองทดสอบเครื่องนี้ดูนะครับ นี่ครับเครื่องที่ยืมคุณยายมา ใช้ดีแล้วเราค่อยซื้อ นี่นะครับเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ เอาหมากไปวาง แล้วเราก็หมุน เล็กน้อยนะครับ มันก็จะออกด้วยดี ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าหมาก แห้งดีเนี้ยเม็ดมันจะออกง่ายแบบนี้ครับ ถ้าหากว่าหมากยังไม่แห้งดีแบบเปียกๆนิดๆมันก็จะติด ถ้าเราใช้เครื่องนี้ก็จำเป็นจะต้องตากหมากให้แห้งดีนะครับผม แกะได้ง่ายมากเลยนะครับ อันนี้ผมลองแกะดู ใช้ดีเลย ง่ายมากนะครับ ไม้ด้านล่างที่เราตอกกับเครื่องผ่าหมากนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องเอาไม้แบบหนักกว่านี้หน่อยนะครับ มันจะได้ไม่โยกแล้วก็ ไม่อันนั้นมาก ไม่ ต้องกด เห็นไหมครับ หมากที่ตากแห้งดีมันจะออกง่าย สบายกว่าเก่าเยอะเลยนะครับผม ตัวนี้ ยังไม่แห้งดีนะครับ มันก็จะไม่ออกครับ เราก็เอาไปตากอีกทีหนึ่ง ลักษณะที่แห้งดีก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เนี่ย ลักษณะ ของเขา จะเป็นแบบนี้นะครับ ยกขึ้น แล้ววางลง ไม้นี้ อันนี้มันจะอ่อน เบาไปนิดนึงนะครับ ไม่ใช่อ่อนนะครับ ถ้าให้ดีก็ต้องหนักกว่านี้หน่อยนึง เราจะได้ไม่ต้องเอามือจับกดเอาไว้ เพราะมันจะโยกตาม หมากแห้งดีจะง่ายนะครับ ใช้ดีนะครับ ใครสนใจก็หาสั่งซื้อ มาใช้ดู ช่วยทุ่นแรงไปเยอะเลยนะครับผม อันนี้หมากแห้งดีนะครับ แกะง่าย แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องเจ็บมือ ถ้าเราใช้มีดสนากเนี้ย มันต้องใช้แรง คีบแรง กด ทำให้เจ็บมือได้ แต่อันนี้ สบายๆเลยครับ ง่ายๆด้วย อันไหนที่แกะไม่ออก เราก็เอาไปตากอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ย อันนี้ที่ติดๆก็ใช้มีดสนาก ช่วยนิดนึง เพราะว่ามันไม่แห้งดี ใช้ดีนะครับ ลอง สั่งมาใช้ดูนะครับ ท่านที่ มีสวนหมาก มีหมาก ตากแล้วก็ จะแกะครับ ง่ายมากเลยนะครับผม เพียงแค่ตากให้ แห้งดี แค่นี้ก็ จากเรื่อง ยากๆก็ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ผมทำแป๊บเดียว ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ใช้ดีพอบอกต่อนะครับ ยกขึ้น ใส่หมากแล้วก็หมุน แค่นี้ก็ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วค่อยพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม